มาลองการเครื่อง Copy Keycard อยากรู้เหมือนกันว่ามันใช้งานได้จริงๆหรือเปล่า ใครสนใจพิกัดซื้อใต้รายละเอียด YouTube ส่วน TikTok หน้า bio นะ มาลองทดสอบเครื่อง Copy Keycard กัน แกะกล่องมามีอะไรบ้าง ชุดนี้นะครับที่ซื้อมามี keycard 3 ใบ และมี keycard แบบพวงกุญแจอีก 3 อัน และตัวเครื่องเขียน keycard นั่นเอง ตัวเครื่องมีปุ่ม read กับ write และมีสวิตช์เปิดปิดด้านข้าง แกะกล่องออกมาเนี่ยจะมีช่องใส่ถ่าน 3A 2 ก้อน ใส่เข้าไปเพื่อเริ่มการใช้งานได้เลย มาเริ่มกันเลยใส่ keycard ตัว master ให้เครื่องอ่านก่อน แล้วค่อยกดปุ่ม read นะครับ จากนั้นเอา keycard เปล่าในชุดที่ซื้อมา มาแตะแล้วก็กดปุ่ม write เขียนทับได้เลย จะมีสัญญาณบอกตามในคลิป และสถานะนะครับจะมีการบอกว่าขึ้นว่า pass นะครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยสามารถเขียนทับได้หลายครั้ง ก็อันเป็นว่านะครับเสร็จพิธีการ Copy แล้ว ส่วนตัวพวงกุญแจเนี่ยก็ทำเหมือนกัน เครื่องจะเก็บ buffer นะครับที่อ่านไว้แล้วในเครื่องนะครับ แล้วก็มากดปุ่ม write ได้เลย ก็เป็นอัน Copy เสร็จเรียบร้อยเหมือนกัน เดี๋ยวมาทำสัญลักษณ์ที่ keycard กันสักหน่อย เดี๋ยวไปทดสอบกันตามคลิปเลย เปิดประตูได้เหมือนกับ keycard master ทั้ง 2 แบบเลย สรุปแล้วนะครับ ใช้ได้ดีทั้ง 2 อันไม่มีปัญหาเลย ใครสนใจนะพิกัดซื้อจะอยู่ที่ใต้รายละเอียด YouTube ส่วน TikTok อยู่ที่หน้า bio นะ ซื้อจากร้านนี้รีวิวดีใช้งานได้จริงๆ ไม่มีปัญหานะครับ จัดตามได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆ จะมารีวิวบอกกันครับ